สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆรักแท้ทุกคน หลังจากที่เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องรักๆแล้ว วันนี้เรามา อ่านใจ ให้พี่ไพ่อ่านใจของเจ้านายของเพื่อนร่วมงานของเราดีกว่าว่า หรือไม่ก็บอกเราว่าณตอนนี้เพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้สถานการณ์ชีวิตของการทำงานเป็นยังไง จะต้องแนะนำให้เราทำตัวยังไงเราถึงจะปังบริเย่ นะคะ ใครที่สนใจตึ๊ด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  มันทำให้ก็ต้องอันนี้ต้องดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆก็ไม่เหนื่อยนะคะ ก็ จากหกสิบสองตอนนี้เหลือห้าสิบแปด ก็ค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่า ก็มีหนี้ด้วยเนี่ย ทุเรียนภูเขาไฟ อร่อย เอา แอบเสียมารยาท ในชีวิตการทำงานเหมือนเพื่อนไพ่อยากบอกอะไรอยากแนะนำอะไร นิ่งสงบปากสงบคำจากที่เคยพูดมากก็นิ่งๆเข้าไว้สงบปากสงบคำพูดอืมมันเหมือนกับ เพื่อนๆเป็นคนที่ทำงานหนักมากเลยอะ สู้ แกร่งอดทน แล้วก็มักจะมีความขัดแย้งในที่ทำงานอยู่บ่อยๆ เพราะว่าด้วยเป็นคนที่แบบว่า อา อาจจะเป็นคนที่ลำบากมาตั้งแต่เด็ก อดทนฝ่าฟัน สารพัด ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองมาตั้งแต่เด็กได้ทุกอย่างมาแบบมาด้วยตัวเองอะ พึ่งพาตนเองมาโดยตลอดมันเลยสร้างให้เพื่อนๆเป็นคนที่แกร่งเป็นคนที่มีความ โอ้มั่นหน้า มั่นหน้ามั่นใจ อืม มั่นหน้ามั่นใจ เลยรู้สึกว่า เราอะรู้สึกว่าเราโอเคเรารู้สึกว่าเราเฉยๆแต่คนอื่นอะเขามองเราเองเพราะว่าเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้รู้ว่า background ของชีวิตเพื่อนๆเนี่ย โอ้มดกัด เติบโตมายังไง บันไดของเพื่อนมีกี่ขั้น ในตอนนี้เพื่อนๆมีความรู้สึกว่า บางคนเนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในกิจการแล้วแต่มันก็ อาจจะนิ่งๆอาจจะซบเซาอาจจะหมด passion อาจจะ อยากอยู่คนเดียวอาจจะอยากอยู่ในถ้ำอาจจะ อยากพูดจาน้อยลงอาจจะมีการ ตื่นรู้ ในเรื่องของผู้คน การกระทำของผู้คนการความสัจธรรมของชีวิต มากขึ้น ว่าชีวิตก็จะมีรักโลภโกรธหลงนั่นแหละมันก็เป็นอย่างนั้นนั่นเองเหมือนกับที่ท่านพุทธทาสได้กล่าวไว้ ตอนนี้แบบ จริงๆมันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายที่จะเพื่อนจะต้องสะสางนะ อาจจะมีงานที่ เป็นเอ่ออาจจะมีงานค้าง แต่ว่าเออเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยต่อ พักก่อน เออ อยู่ในช่วง พักก่อน เหนื่อยมาเพลียมา เปลี้ยมา โหมมาหนัก ตอนนี้พักก่อน อยู่ในช่วงที่พักก่อน ซึ่งก็ถูกต้องนะคะที่ไพ่แนะนำก็ถูกต้องเลย เหนื่อยนักก็พักหนักก็วาง ไม่มีใครที่จะทำร้ายตัวเราเองได้นอกจากตัวเราเอง เพื่อนๆเคยฟังก้อนหินก้อนนั้นของโรสไหมคะ เรายิ่งกำยิ่งเจ็บอะ การที่เราไม่ใส่ใจคำพูดของใครๆบ้าง ทิ้งมันไปบ้างก็ดี ช่างมันจริงๆเลย อืม เพื่อนๆบางคนนี่มีคนอิจฉาเยอะนะ เป็นคนเก่งไง แล้วก็ดูทรงไม่ได้แคร์ใครด้วยอะ ถ้าเขาอิจฉาเรามันก็ ดีนะ เคยอ่าน มีข้อความที่บอกว่า มันจะมีคน มันจะมีคนโดดเด่น หรือคนเก่ง หรือคนสำเร็จที่ไหนอะ ที่จะไปนั่งอิจฉาคนที่ด้อยกว่าเราอะ โอ้โห น่าดู ดูมั่นหน้ามากเลยนะคะ อันนี้เคยไปอ่านบทความเจอนะ แต่ว่าสำหรับจอยก็มีความรู้สึกว่า เออ พอเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีอะ จริง เพื่อนๆคงไม่ไปนั่งอิจฉาหรือไปนินทา อ่ะ เพื่อนๆอาจจะโดนนินทาอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ อืม ดูมาดมั่นมั่นใจ ดูเกินหน้าเกินตา ลอยหน้าลอยตา แล้วไงอะ so what ทำเหมือนเราได้หรือเปล่าล่ะ เธอมีความมุ่งมั่นตั้งใจ เธอสำเร็จได้อย่างเราหรือเปล่าล่ะ ไพ่ไม่รู้หรอกนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยสำเร็จระดับใดในชีวิต แต่ณตอนนี้คือหลายคนก็มีความสำเร็จ ถ้าเมื่อเทียบจากเมื่อก่อนอะเพื่อนๆลองย้อนมองกลับไปในอดีตอะ เชื่อมั่นเหลือเกินว่าเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คือมาไกลมากๆ ผ่านประสบการณ์เจอผู้คนมากมากมากหน้าหลายตา อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นเข้ามาเถอะ หัวเราะแบบยังไง เธอหัวเราะแบบเธอหัวเราะแห้งๆ เธอไม่จริงใจกับเรา เพื่อนๆสามารถที่จะรับพลังงานได้เร็ว เพื่อนๆหลายคนมีเซนส์แรง เพื่อนๆหลายคนเป็นหมอดู แต่เพื่อนๆก็อิกนอในคำพูด คือไม่ใส่ใจอะ ถ้าเธอสำเร็จจริง เธอจะมานั่งนินทาฉันหรอ ถ้าเธอสำเร็จจริง ถ้าเธอดีจริง เธอจะเอาเวลาอันมีค่าของเธอมาเสียสละ พูดถึงกล่าวถึงฉันในแง่มุมที่ไม่ดีหรอ มีการเอาไปพูด เอาไปคุย เอาไปเมาท์มอย ส่งข้อความตืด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 ในทางที่ไม่ดี ก็ด้วยตรรกะป่วยๆของเขาเอง เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เรารู้ดี แล้วเพื่อนๆใส่ใจไหม ไม่ no สน no care แล้วแต่เลยจ้ะ เอาที่สบายใจ ไม่มี มีแต่คนที่ด้อยเท่านั้นแหละ ที่นินทาคนอื่น ที่ยังมีเวลาในชีวิตเหลือเฟือในการนินทาคนอื่น กล่าวร้ายบุคคลอื่น เปรียบเทียบชีวิตของคนอื่น คนสำเร็จที่ไหนเขาจะสละเวลามา กล่าวร้าย คนอื่นให้เสียเวลา ทุกเวลามีค่า ทุกๆนาทีมีค่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเจ็ดวันของแต่ละคน จริงๆสำหรับจอยเองนะคะ เคยได้ยินประโยคนี้มานานแล้ว จนมันทำให้เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ดราม่ามากเลยนะ เอาจริงๆจะมีความรู้สึกว่า โอ้ใช่สิ เรามันแบบ ไม่ได้มีต้นทุนเยอะกว่าเขานี่ ไม่ได้มีต้นทุนเยอะเท่าเขานี่ พ่อแม่เราไม่ได้ คือจริงๆเมื่อก่อนเป็นคนคิดลบ แต่พอมันเหมือนมันโลกมันเริ่มเปิดขึ้นเรื่อยๆ เราเลยแบบ ขอบคุณครูครูบาอาจารย์ที่ส่งสัญญาณดีๆ ผู้คนดีๆ สถานการณ์ดีๆ กัลยาณมิตรเข้ามา แล้วมาแชร์ความคิด ทำให้เราได้ เออจริง ต้นทุนชีวิตของเราอย่างหนึ่งที่มีเท่ากันก็คือเวลา คนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวันเท่ากัน แต่มันอยู่ที่ความพยายามหรือการบริหารจัดการเวลาของคนในชีวิตที่ไม่เท่ากัน จะตื่นตีสาม ทำนั่นนี่นู่น เวลาก็คือเต็มที่ในการทำงานก็คือเต็มที่ ออกจากแนวเครียดด้วยซ้ำ เพราะเป็นคนที่ เราอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดี เพราะมันหมายความถึงตัวเรา เพื่อนๆก็น่าจะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังจริงจริงจังซีเรียสในการทำงาน ก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสในทุกเรื่องนั่นแหละ คืออยากให้มันออกมาดี เพราะว่ามันคือสัญลักษณ์มันคือตัวแทนของเพื่อนๆ อย่างกรณีการเขียนหนังสือ เพื่อนๆแน่นอนเพื่อนๆก็ต้องตั้งใจเขียนให้ดี เพราะว่า มันหมายถึงตัวเรา อะไรก็ตามอ่ะอย่างการโพสต์ลงในโซเชียล มันคือตัวเรานะ เราจะหมายถึงใคร เราจะกระแนะกระแหน่ใครใดๆก็ช่าง แต่มันหมายถึงตัวเราอะ คนอื่นเขาจะพิพากษาเราก็คือเรา เราจะดีจะชั่วคือเราประกาศตัวเอง ไม่มีใคร ไม่มีใครตัดสินเราได้ว่าเราดีชั่ว การดีการชั่ว การร่ำรวยหรือจนไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำลายของใคร ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว แล้วเพื่อนๆก็มาถึงจุดที่ หยาบๆนะ กูไม่แคร์ แล้วแต่แม่ง แล้วแต่เลย ไม่แคร์ แล้วแต่ ทำได้เหมือนเราปะล่ะ เธอสตรองได้เท่าเราปะล่ะ อย่ามาพูด เนี่ยเพื่อนๆบอกอย่ามาน้ำลาย อ่ะใบสุดท้าย ไพ่อยากบอกอะไร เพื่อนมาไกลแล้วอะ แล้วก็อยู่ในจุดที่ ถ้าใครกล้าเข้าหาคือได้ของดีอะ ประสบการณ์เยอะ ผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านอะไรมาแยะ ไม่สนใจใคร ใครจะชิง ใครจะชังก็ช่างหัวเขา ใครจะยังไงก็แล้วแต่เขา ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่สนใจใคร แล้วแต่เลยจ้า ทุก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 สิ่งทุกๆอย่างมีทางออกเสมอ แค่ไม่วนใน แค่ไม่คิดลบ แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ เดี๋ยวปักหมุดสินค้านะ สวัสดีค่ะ